สนับสนุนโดยปลาซาดีนในซอสมะเขือเทศเข้มข้นทั้งสองแบบจากสามแม่ครัว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่การตลาดเงินล้านนะครับไอเดียธุรกิจไอเดียทางการตลาดหรือว่าแคมเปญที่ท่านผู้ชมไม่ควรพลาดนะครับอยู่กับเราครบเลยครับอยู่กับผมอติชาติวงศ์ทิวัฒน์ครับ
และดิฉันมุกธนิการมณีขาวนะคะเช่นเคยค่ะเจอพวกเราสองคนในช่วงเวลาดีๆแบบนี้นะคะนอกเหนือจากที่รับชมทางทีวีแล้วอีกหนึ่งช่องทางก็คือ Facebook Live สามารถที่จะทั้งชมทั้งแชร์คอมเมนต์หรือถามเรื่องราวที่คุณอยากรู้ก็ได้
ได้เลยครับแล้วก็สามารถรับชมย้อนหลังได้ทาง YouTube ด้วยนะครับหลายท่านคือเวลาถามเข้ามาว่าเรื่องนี้โดยเฉพาะอย่างนี้เวลาที่เป็นเรื่องทอล์กกันหรือว่าคุยกันเนี่ยจะไปตามหายังไงข้อมูลเป็นยังไงบ้างซึ่งบางทีผ่านไปนานก็
ค่ะ
in detail ไม่ได้เหมือนกัน
ค่ะ
ดูตาม YouTube ได้ฮะในนั้นมีรายละเอียดเอาไว้เก็บเอาไว้ครบเลยหรือว่า add friend ทางไลน์ทางนู้นนะฮะ add ไลน์มาเป็นเพื่อนกันก็ได้ครับแล้วก็สามารถส่งคอมเมนต์ความเห็นเข้ามาผ่านทางไลน์ก็ได้ฮะ
นี่ทางนี้เลย ค่ะแน่นอนวันนี้เราอัปเดตกันหลายเรื่องนะคะหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องที่เอาใจมนุษย์เงินเดือนคุณผู้ชมคะแน่นอนมนุษย์เงินเดือนไม่ใช่
ขึ้นเงินเดือนเหรอหรือว่า เอาจะไม่ต้องขึ้นเดือน
คือจริงๆถ้าขึ้นได้ก็จะดีมากแต่แค่พูดถึงเรื่องของการประกันอย่างนี้ไงมีทั้งประกันสุขภาพประกันรถยนต์เดี๋ยวนี้คุณผู้ชมเขามีแพ็กเกจใหม่เอาใจมนุษย์ทำงานอย่างเรา
อ๋อ ฮะ อ๋ออันนี้หลายคนก็น่าจะได้ใช้นะครับ
ค่ะ
รวมไปถึงคนที่ทำงานแล้วคิดหนักเครียดนะฮะบางทีแหมมันหลับไม่ได้ตอนกลางคืนนะฮะ
โอ้ยมีปัญหาหลายคนเลยนอนอยู่สะดุ้งตื่นกลางคืน
ใช่ใช่หลายคนเป็นผมก็เป็น ถูกแล้วเนี่ยกำลังเป็นอยู่เลย <laughs> นอนอยู่ตีสี่ที่เลยปุ๊บ
ค่ะ
นึกว่าตัวเองแก่ทุกทีท่านผู้ชมฮะตีสี่ปุ๊บสะดุ้งตื่นอย่างกับตั้งนาฬิกาปลุกเอาไว้
โอ้ยคุณ
ก็เป็นปัญหาเหมือนกันนะฮะเดี๋ยวช่วงที่2พูดคุยกันว่าเอ๊ะทำยังไงกับคนที่บางทีเครียดตื่นเต้นแล้วก็นอนไม่หลับนะฮะ
ค่ะ เนาะเดี๋ยวมีวิธีการมาฝากกันนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าช่วงต้นนี้ค่ะพาไปดูตลาดบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปกันก่อนโอ้โห
โอ้โห
มีหลายเจ้าในตลาดแต่ว่าตอนนี้ที่ฮอตฮิตแล้วก็เข้ามาแย่งชิงส่วนแบ่งการตลาดก็คือมาบะหมี่หรือบะหมี่เกาหลีนะ
ฮะ ถูก ฮะคือเมื่อก่อนก็มีการ